นี่แหละ
สวัสดีค่ะทุกคน Hi everyone
แม่
See me สวัสดีค่ะเจอกับ Teacher Amy แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ มาแชร์ให้ฟังว่าเราจะเล่นกับเด็กยังไงนะคะ เล่นอ่ะกันอีกเข้ากล้องไหม
ไม่
โอเค let's go ไป
เอจะอัดวิดีโอมาเอ
เออ ไม่เข้ากล้องก็ไม่ต้องเลย เดี๋ยวก่อนนะคะ
อันนี้บ้านของแกนี่ไม่ให้เข้า
เออ งั้นป้าไม่เข้า โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะว่า
ป้าเอไม่ให้แอบลอยไม่ให้แอบลอยหน้าของแม่
นี่ เออ
ไม่ให้แอบลอยหน้าของแม่
อืม เดี๋ยวก่อนให้ป้าไลฟ์ก่อนแล้วแป๊บนึง
เลย หน้าเอแอบลอย
โอเค อ่า
ไม่ให้ ไม่ให้ปิดประตู
อะไร ปิดประตูเหรอ โอเค
ไปให้ป้าเอกินข้าวให้เสร็จก่อน
เออ โอเค สวัสดีทุกคนค่ะ อ่า โอเคกนิษฐ์มาแขกรับเชิญ
ไม่
โอเค วันนี้เป็นวันนี้เป็นกุมารกุมารน้อย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
ดักดักดัก ไม่
สวัสดีทุกคน โอเค
ไม่กินหมดแล้ว
ได้ค่ะ เดี๋ยวก่อนป้ากำลังไลฟ์อยู่ลูก
ไม่เราสักอะไร
เนี่ยป้ากำลังไลฟ์อยู่เนี่ย อ้าว แขกรับเชิญตัวน้อยไม่เห็น แขกรับเชิญตัวน้อยของป้า อือฮึ โอเค โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเรามาแชร์กันก่อนนะคะ
ปลาดุกแม่
แกนิดไลฟ์กับป้าป้าถ้าแกนิดไลฟ์กับป้าแกนิดมายืนตรงนี้
ปลาดุกแม่
อ้าวมายืนตรงนี้ อ่า
เดี๋ยวลาบหมูเอาต้ม
นะ
ไม่เอาอย่าหนี
แกนิดก็เล่นบ้านบอลของแกนิดไปนะคะ นี่หลานสาว
ไม่เอา
วันนี้หลานสาวมา ก็วันนี้มาเยี่ยมหลานสาวที่บ้านนะคะ แล้วทีนี้ก็ เนี่ยเขาก็เล่น โอ้บ้านบอลพังแล้วเหรอ
ไม่
นะนี่บ้านบอลนะของเขา ทีนี้ก็เลยแบบอยากจะแชร์ทุกคนนะ เดี๋ยว ก่อนอื่น เดี๋ยวมาแชร์กันก่อน โอ้กลิ่นหอมหอม
ที่ไหน
กลิ่นอาหาร
อะไร
แกนี่ไปเล่นไปเล่นไปเล่นข้างนอกกับย่าไป
ไม่เป็นไร
ไป
เดี๋ยวเอ่อ อันนี้เสียงอะไรอะเสียงพัดลม
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่นี่ขายหาหายา ไอ้นั่นที่ยาจะพ่นให้ที่นี่เนี่ย
หน้าไหนดิ
นี่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราแชร์กันก่อน
ขวามือ
นี่ไงเจอแล้ว
หน้าของกระหนิบนะ
อ่า เดี๋ยวเราไปออกไปข้างนอกไปดูนะคะ
ของกระหนิบ
เออไม่นั่ง เดี๋ยวเราไปข้างนอกกันดีกว่านะคะ ดู ตามมาค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไป
เนี่ยคุณผู้ชม อันเนี้ยมีภาพให้ดูเห็นกันชัดๆเลยถ้าคุณนอนหมอนสูงเกินไปคุณเห็นไหมคะ
อ่าโอเค
เนี่ยซี่โครงสันหลังตรงเนี้ยเนี่ยมันบิดแบบนี้เลยคุณผู้ชมมันเบี้ยว
นี่นะคะ วันนี้ที่เชมี่มาบ้าน น้องชายนะ ก็ อยากจะแชร์ค่ะ อยากจะแชร์แบบว่า เฮ้ย ทำไง อืม โอเค เอาล่ะ มานี่ไฟสวยเลยทีเดียว โอเค อ่า โอเค ไฟกำลังสวยเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่น โอเค เราแชร์กันก่อน ช่วงระหว่างนี้เรารอ ช่วงระหว่างนี้เรารอ เอาล่ะ โอเค ไม่ นานเราไม่ได้ไม่ได้ โอเค เดี๋ยววันนี้แชร์ก่อนนะคะ แชร์ใน Facebook แล้วก็เดี๋ยวเราจะไลฟ์ในใน ไอ จี ด้วยนะ Today I wanna share you guys the three tips how to play with kids and genius kid, how you can make your genius kids, okay?
ป้าเอจะไลฟ์สดทำไมข้างนี้มันมีผี
ผีอะไรกันเน็ตไม่มีป้าไม่แม่ป้า
ถ้าตัวไม่มีผี มีอาปากอ
โอเค อ่า
ไม่ใช่ใช่ที่นั่ง
มานั่งนี่มา
นั่งไม่ได้มันสกปรก
งั้นก็ไม่ต้องนั่งไป
โน
เออ เดี๋ยวป้าแชร์ก่อน แก แกเน็ตเอามา โอเค วันนี้แบบแสงแบบว่าโอเคมาก นะ วันนี้ก็เลยแบบ โอเค เดี๋ยว before I share you guys about the trips หามุมบนหาฝายก่อนแป๊บนึง This one is better. Okay. Alright. นี่มันจะแสงไหม เดี๋ยวใครเข้ามาแล้วก็ทักทายที่ช่วยมี่ก่อนนะคะ โอเค handheld เลยดีกว่า อันนี้เลย โอเค แบบนี้เลย อ่า เดี๋ยวก่อนอื่น รอที่ช่วยมี่ก็ เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะคะ Before I will share you guys about the three tips, you can help me to share about the tips first, okay? นะ อืม อ่า ระหว่างนี้เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราแชร์กันก่อน โอเค ใครที่เข้ามาเราทักทายที่ช่องมีนิดนึงค่ะ Anyone come to join me, you can leave me the comments and let me know how about the sound, the signal, because I would like to know from you guys, okay? นะ สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ ทักทาย Teacher Amy นิดนึงนะคะ Teacher Amy อยากรู้นะ You can leave me the comment in Thai and English, okay? But I will talk with you guys later, okay? นะคะ คือแบบใครที่เข้ามาแล้วก็คุยกับ Teacher Amy นะคะ คอมเมนต์มาแล้วก็เดี๋ยว Teacher Amy จะตอบเป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะ เดี๋ยวก่อนอื่นตอนนี้เดี๋ยว ขอแชร์ก่อน Before I will start to teach you guys about the tips, three tips how to make your kid, how to play your kid and make them to be the genius, okay? Because I because I read from to summarize from the research คือที่เชื่อมีอ่านรวมมาจากงานวิจัยต่างๆนะคะ แล้วก็อยากจะแบบแชร์ให้กับทุกคนเลยนะ โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวแชร์ก่อน อ่ะเดี๋ยวมาแป๊บนึง I will be right back. แม่แกนิดเอาขาตั้งกล้องไปไว้ไหน
นี่แกเอารถมาจอดตรง ตรงตรงหน้าบ้านตรงนี้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เขา รถลุงเขาจะเข้าจะออก
เขาเข้ายัง เปิดแกนิด แม่บอกแกนิดเอาขาตั้งกล้องป้ามา อยู่ไหน เอามาเอามาแล้ว เออเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยแอมแป๊บนึง อ่ะต่อกันนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นที่แบบจะแชร์นะ เดี๋ยวขอให้ทุกคน แชร์ก่อน เดี๋ยวช่วยมี่แชร์ไปตามกลุ่มต่างก่อน โอเค มา เดี๋ยวเราเปิดไลฟ์ที่ ไอ จี ด้วย จะได้แบบว่าอ่ะทีเดียวอันนี้ Facebook มี ไอ จี นะคะ จะได้ทีเดียวจะได้แบบว่าอ่ะ คุยทีเดียว จะได้ดูด้วยแบบว่าอ่าอันนี้อ่ะโอเค อันนี้ I อันนี้ I G อันนี้ Facebook นะคะ ก็คือ Three tips how to play with your kid and genius kids. Okay, number one, you need to play with them. Okay, in uh, you can play with them in the role models. Okay, because when your kids they play role models, they just want to be because they can learn about uh, how to adapt their habit with other people. คือเราเรียกว่าเล่นแบบเขาเรียกว่าเล่น role model ก็คือแบบเป็นสถานการณ์การเป็นบุคคลแบบจำลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่น อาจจะเป็นครู อาจจะเป็นพยาบาล จะเป็นหมออะไรเงี้ย เด็กส่วนใหญ่นะเวลาเราเล็กๆ ใช่ไหมคะ ถามเขาว่าอยากจะเป็นอะไร The role model just like that you ask your kids just like what you want to be when you are grow up in the future, because normally when the kids they play with you, they just they, they, they just always to I want to be teacher, I want to be doctor, I want to be nurse, I want to be police, okay, just like that. Because uh, when the kids they was young, they just remind them to think about it, they want to be the hero, okay? What kind of them the hero? Some people just want, some kid they just want to be, I just want to be the Superman, I just want to be the Wonder Woman, something like that นะคะก็คือแบบการที่เล่นเป็น role models เนี่ยก็คือทำให้เขาเนี่ยอยากจะเป็นอะไรบางอย่างนะอย่างเช่นบางทีที่ชามีพูดภาษาอังกฤษนะคะคืออยากจะเป็นซูเปอร์แมนนะอยากจะเป็น Wonder Woman นะคะอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นการที่เขาจะเป็นการเป็นการสถานการณ์สมมุติจำลองเป็นบุคคลบุคคลนั้นนะคะนะซึ่งตรงเนี้ยก็จะช่วยแบบทำให้สมองของเด็ก help their brains and adapt their habit to uh, communicate with other people ก็คือการเล่น role models การเล่นแบบว่าสถานการณ์จำลองเป็นบุคคลเนี่ย มันจะทำให้เด็กอ่ะเขามีการปรับปรุงนะคะในการที่เขาจะใช้ชีวิตกับคนอื่น การมีเพื่อน การมีสังคมนั่นเองนะคะ It means that it's about the when they want to be the social, okay นะคือแบบ คือเป็นเป็นการที่เขาต้องการที่จะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับว่าการที่เขาจะ social หรือว่าการอยู่ในสังคมเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ This is the number one. You can help your just like that when you see that your kid there play the role, okay, so just
กินข้าว
Mommy โอเค กินไปก่อนเลยค่ะ Just want to be เอาเอาเอาขาตั้งกล้องมาให้ป้าแต่ว่า play the doll just right I want to be the princess I want to be the mermaid okay yeah. Because they can use their imagination and their brains คือมันจะช่วยให้เด็กๆนะคะเขาได้ใช้สมองนะคะแล้วก็ในเรื่องของการ imagination ก็คือการใช้จินตนาการคุณรู้ไหมอย่างโรเบิร์ตไอน์สไตน์ยังบอกเลยนะคะว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ความรู้สำคัญแต่ว่าจินตนาการอ่ะมันจะทำให้คุณไปไกลได้กว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรฝึกให้เด็กๆนะคะเขามีการใช้จินตนาการของเขานะคะก็คือ just like that I um, just uh, remind me about uh, Robert Einstein just they said that imagination is important than knowledge. Knowledge is always important also. But if you use your imaginations can make you grow and make your success is so far นะก็คือแบบการที่เราแบบใช้จินตนาการมันจะทำให้เราไปไกลกว่านะ to make you achieve in more so far. That's right นะคะก็คือมันทำให้คุณไปได้ไกลกว่านั่นเองนะ Number two, you need to find out you need to find out what their kid interest in just like that when they like to play um, music instrument for play guitar or just like to sing a song or they like to uh, play the clay clay the clay work you know okay นะคืออันที่สองคือคุณต้อง pay attention คือให้ความสนใจว่าลูกคุณถนัดอะไร what they what your kid keen on คือเขาเหมาะกับอะไรนั่นเองนะคะคือคุณต้องหาให้เจอว่าลูกคุณ you need to support them and motivate them just like that when they want to do like this okay นะคือแบบคุณต้อง support คือพอคุณรู้ว่าลูกของคุณอาจจะชอบร้องเพลงไหมนะคะการปั้น clay ก็คือปั้นน้ำมันหรือเปล่าเขามีทักษะอะไรก็เล่นบาเล่นะหรือว่าชอบร้องเพลงชอบเต้นนะเด็กบางคนเขาก็ชอบงานศิลปะ if they love about the paintings or the art, yeah, because you can you need to support and uh, raise them in this topic and support them. Or they like to play sport, okay, football, swimming or basketball or baseball something นะคะหรือว่าจะเป็นกีฬานะคะที่เชมีบอกแล้วว่าเล่นฟุตบอลบาสเกตบอลหรือว่าจะว่ายน้ำนะคะ because it's all to help them in their physical their performance for physical คือมันจะช่วยในเรื่องของการที่ให้ร่างกายเขาแข็งแรงนะคะ number three number three You need to help them to stay away from uh, T V T V program or the computers because it means that you need to limit them because you need to they they need to play the outdoor the playground is the best for them นะคือแบบพยายามให้ลูกห่างไกลจากจอนะคะหรือว่าดูทีวีนะเพราะว่า because it doesn't have any the benefits for your kids because they when they do the T V program or uh, the computers, okay, so and uh, mobile phone, you need to limit them, yeah, uh, because in the long term is will destroy them for the habit เพราะว่ามันในระยะยาวนะมันจะทำลายพฤติกรรมบางอย่างของเขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามให้ลูกเล่นอยู่ข้างนอกนะคะเล่นให้โดนแดดเล่นอะไรนะคะแล้วก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะ you can, but you need to limit time for them, okay? It means that can help them to be punctual and uh, ทำให้เขาเป็นคนตรงต่อเวลานะคะแล้วก็ set their habit นะ they said they will know is what is the set priority for them, okay? นะคือทำให้เขารู้ว่าอะไรที่แบบเขาควรจะทำก่อนหลังนะโอเค Thank you everyone to join me. This one is all and all about the three tips to how to play uh, with the genius kid, okay? Alright นะใครสนใจคลาสที่แบบอยากจะให้ลูกคุณเรียน Genius Kids นะคะก็ inbox เข้ามา If you want to answer is how to make your kids genius at home, okay, you can inbox me and I my team is tell you about the detail, okay? See me again. I gotta go. Bye bye.